โอ้โห
เธออะ
รองเท้าสวยมากเลยอ่ะ
สบายมากเลยอะค่ะไม่อยากจะบอก
<laughs> เห็นไหม
มันแบบใช่อ่ะ
ใช่ไหมใช่ป่ะ
มันใช่อ่ะมันมันฟ่รีอ่ะ
ใช
<laughs> มันแบบเฮ้ย
<laughs> พี่ติวให้
มันไม่ต้องทำเองอ่ะให้
เออให้เลยนะจริงๆจริงๆจริงๆนี่เรื่องจริง
เฮ้ยเฮ้ยใจดิ เฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรอ เฮ้ยอันนี้พูดต่อหน้าทุกคนแล้วนะ
พูดนะทุกคนเลยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นเป็นอย่างนี้อยู่เป็นอย่างนี้อยู่ตั้งนานแล้วน่ารักอย่างนี้อยู่ตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ เฮ้ยปกติขออะไรมาตลอดไม่เคยให้เลยอ่ะเพิ่งครั้งแรกเลยอ่ะว้ายเลยอ่ะ มันจะใส่สบายจริงๆค่ะแล้วสวยด้วยเนี่ยแอบดูกระจก
เพราะว่า ใช่เพราะว่าสงสารพี่ติวอะค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้เหมือนจะไปบิณฑบาตไม่ใส่รองเท้า
ทำไมอ่ะ ไม่ก็เตรียม
เดินเข้ามาเหมือนจะไปบิณฑบาต
ไม่ก็ปกติเขาถ่ายเห็นแค่ข้างบนแล้วก็กะว่าสบายสบายนี่ก็มาแซวโถโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วมีคู่ใหม่ก็ต้องออกไปช้อปปิ้งซะหน่อย
อ่า อ๋อ พอดีไหม วันนี้จะไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ
ใช่เราจะไปช้อปปิ้งแบบเผื่อจะซื้อของไงโป้เพราะว่าเตรียมตัวจะไปฮ่องกง
อืม โอ้ยไปฮ่องก
จริงใช่เพราะว่าอ่านหนังสือจนอินเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ง ไหว
หนังสือฮ่องกง Easy Guide ไงถ้าใครที่แบบคนไทยชอบฮิตไปฮ่องกงไงขาช็อปใช่ปะ
อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เขามีเทศกาลเซลล์ทั้งเกาะแล้วทีนี้ถ้าใครอยากไปเองทำยังไงให้ดูเล่มนี้เลย
รถนะ ใช่ นอ backpack ไป
มีตามหนังสือชั้นนำร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ
อ๋อใช่ ก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากไปทัวร์เนาะอยากจะแบบ backpack แบบว่าใช
ใช่ ไปเองกินเที่ยวอยู่ที่ไหนยังไงดีทำตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
่ เออ ใช่ก็แบบว่าเปิดเข้าไปดูได้เลยว่ามีแบบที่ร้านอาหารที่ไหนน่าไปกินโรงแรมที่ไหนที่น่าแบบไปพักเนาะอ๋อ
ใช่ อืม ใช่โอ้ยมีทุกอย่างก็ถึงบอกไงคือซื้อมาอ่านเล่นๆเฉยๆไม่ได้กะอะไร
อ๋อ
อินจ้า
เอ็นใช่ไหม
ก็เผื่อเอ๊ะจะเก็บตังค์ได้ก็เลยเออเออเออเดี๋ยวไปดูของซะหน่อยเผื่อได้ไป
เออ โอ้โอ้พี่พูดถึงนะก็อยากไป
แล้วก็แบบ ว่าจะเอาคู่นี้ไปด้วย
ดีมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นช่วงที่แบบฝนกำลังตกอะไรเงี้ยอาจจะหน้าฝนของเขาก็เลยเอ๊ะเอาไปใส่อวด
อื ม เอาไปใส่เออช่วย
หนุ่มฮ่องกงนิดนึงแบบ
<laughs> ช่วยไปใส่โปรโมทให้ทีนะคะแล้วบอกว่าเป็นแบรนด์ของ
เลยค่ะ
pipo นะคะ
งี้เขาก็ไม่มองหน้าสิ
<laughs>
เอาไปเลขายจะทำมาเยอะๆนะปูกันแบกันดินอ่ะ
ได้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำขายเอางี้พี่ติวเตรียมตัวพร้อมหรือยัง
เออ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  เออเออพร้อมพร้อมพร้อมแล้วอ่ะ
ชุดเชิ้ต มีอะไรมีอะไรพร้อมอีก
ไม่เดี๋ยวฝนมันตกเนาะใส่หมวกนิดนึงช่วงนี้หน้าฝนเออเออใส่หมวก
หมวกอันนี้หมวกหน้าฝน
ใช่หน้าฝน
หมวกกันฝน
ใช่กลัวฝนตกใส่กันฝน
ฝนตกหรือว่าหน้าหนาว
บ้าบอ
ดูพี่ติวหนาวตลอดเวลาเลยฟันออกปากตลอดเวลาเลย อย่าเพิ่งนะคะไปฮ่องกงด้วยเนี่ย
เอาไปหมดอะ รู้สึกว่าหมวกกับรองเท้าไม่เข้ากันเลยอะ
<laughs> ขาดโทรศัพท์มือถือนะคะ
รู้สึกว่ามันไปคนละ โอ้ใช่
มันขาดโทรศัพท์มือถือจริงๆพี่ติว
นี่มือถือเหรอมือถือจริงอะ
ใช่มือถือรุ่นใหม่ค่ะนี่เป็น iPhone ห้า นะ
หืมแปรงฟันยังเนี่ย
iPhone ห้าห้า เอส ด้วย
แปรงฟันยังเนี่ย
<laughs> พกพกไปด้วยพกไปด้วย
โอ้ดูดูลิ้นยาวเนี่ย
ใช
เออเอ่อเออเออไปฮ่องกงไปฮ่องกง
อ่าดูเรื่องนะเวลาแวะติดต่อหนูใช้ใช้เครื่องนี้อ่าใช่ติดต่อ
เออโอเคโอเคปากก็เหมือนอยู่นะ
ฮะฮะ
ฟันก็เหมือนอยู่นะ
ของนะฮะฮะ
เออไปฮ่องกงเออแต่ส่องกระจกก่อน
อื มเก
เออ๋
ดูสิเห็นไหม
เออเออดูเข้ากันน่ะ
ใช่ไหมดูดิเรามีตั้งหลายสีนี่เห็นไหมมีสีเขียวสีเออมีสีเขียวด้วย
เออเออมีสีเขียวด้วยนี่ไงน่ารักอ่ะ
อันนั้นของหนูห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
อ้าว มีหน้าร้านนี้ให้พี่ตัวเองแบบสีสวยเชีย เออเออไม่เอาแล้วไม่อยากคุยแล้วเดี๋ยวจะเอาเวลาไปช้อปปิ้งดีกว่าโป้
อ่าโอเคได้ค่ะ
วันนี้รีบไปดีกว่า
ได้อ่าวันนี้เห็นว่าพี่ติวรีบนะคะ
อืม
เขาจะไปเที่ยว
<laughs>
วันนี้เราก็ลารายการเพียงเท่านี้เลยละกัน
นิดนึง
ใช่แล้ววันนี้นะคะที่ขอขอบคุณนะคะพินช็อปนะคะ
ค่ะ
Chic and Easy d.i.y
ใช่อย่าลืมแวะไปดูนะคะตั้งหลายสาขาสามสิบแปดสาขาทั่วประเทศเลยใช่
อ่าใช่แล้ว ถูกต้องดูสิคะไหมพรมสามารถมาประดับตกแต่งห้องได้อย่างสวยงามเห็นไหม
โอ้ยังไม่ได้โชว์เลยนี่ห้องใหม่
เห็นไหม ใช
บอกแล้วว่ารวยขึ้นเรื่อยๆใช่กิจ่การเรารุ่งเรืองเรารุ่งเรือง
่ เรื่อยๆ ใช ใช่ได้เงินมาก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกค่ะ มาแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยอ่า
<laughs> ใช่ดูสิมีไฟฟงมีไฟมีมุมโต๊ะใหม่ฮะ
เห็นไหม แหมต้องขอขอบคุณพินช็อปเลย
ลืม ลืมอวดใช่ใช่มุมนี้ฟินช็อปนะคะอ่า
ถูกต้อง อืม ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมติดตามรายการเรานะคะ cheezetvdiy ค่ะ ทางช่อง Very Tuition แปดสิบห้า
อ่าแล้วมีคนทักมาว่าโอ้ยเปลี่ยนช่องแล้วนี่แสดงว่าตัวจริงขอชื่นชมที่เข้าไปบอกใน
อืม อ่า ใช่
Facebook นะคะจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนช่องแต่ว่ายังมีอีกที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือทางช่อง
ถูกต้อง ค่ะ
True Vision ห้าสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับแพ็กเกจ
อืม
True Life Review และ True Knowledge นั่นเองก็คือมีสองช่องอะแหละตอนนี้สำหรับต่างแพ็กเกจกันไม่ต้องงงเออ
ใช่แล้ว อ่าใช่ ถูกต้องค่ะใช่ แล้วก็ถ้าเกิดบางคนนะคะอยากจะติดตามย้อนหลังรายการเราเนี่ยก็เข้าไปได้ที่บักกะบูค่ะ
ใช่ อ่าแล้วก็เจอเราได้ในนั้นนะคะแล้วก็อย่าลืม
อ่า ใช่แล้วอ่ะ
Facebook มาไลค์กันได้เหมือนเดิมแล้วก็เขียนแนะนำได้เหมือนเดิมอ่ะ
ถูกต้อง ใช่แล้วอ่ะวันนี้เราสองคนจะต้อง
วันนี้ จะไปช้อปปิ้งแล้ว
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวต้องไปส่งพี่ติวขึ้นเครื่องก่อนค่ะ
<laughs> ขอลาก่อนนะคะ
ขึ้นเครื่องแบบ
เฮ้ยขึ้นเครื่องเลยเหรอขอช้อปปิ้งก่อนเถอะ
ใช่ขึ้นเครื่อง ฮะฮะก็
ขอขอช้อปปิ้งก่อนเถอะเออเออไปไปไปเอาหนังสือนี่ไปด้วยจะได้ไปอ่าน
ช้อปปิ้งก่อนแล้วค่อยไปเหรอหรือว่าไง พาไปขึ้นเครื่องนะ เครื่องเครื่องมอไซค์อะแบบป๊าบไปอะ
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะถ้างั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย เดี๋ยวก่อนกุญแจเครื่องรถยนต์อยู่ไหน
It's getting late and I wanna get on. It's time to wake up. It's time to come along and I put on my best dress. Say yes to this song. Just turn on your box. I will beg you to you.